สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ คิวรถ ตู้รถเมล์ที่จะเดินทางข้ามไปที่สปป.ลาวนะครับ วันนี้เราก็มากับ เจ๊ใหญ่นะครับ เจ๊ใหญ่เรา ครับอันนี้ก็ น้องสาวเราครับ จะไปไหนครับ
กระเป๋าพี่ เขาถามเขาจะหยิบไปแล้วเนี่ย
ก็ในกระเป๋าเราอยู่นี่
อันเนี้ย
อันนี้ก็ใช่
เออเขาก็ หลายอันหลายอันเอารวมเลยไหมเอารวมใส่นี้ก่อน
อ๋อ อีกแล้ว
ไปแล้วค่ะ ต้องฟังไปแล้วค่ะ
ไปลาวบอกค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ไปอย่างคะ
ฮะ ไป ธุรภาพเอ่อไปเป็นเลขาเจไปเบิ่งธุรกิจค่ะ
ไป
เอ่อ
อ่า
โมแน่อาจจะมีแววสาขาลาวค่ะ <laughs> มื่อนี้ก็เลยมื่อนี้ก็เลยว่าเป็นเลขาเจค่ะ
เจ๊ โอ้ยคักเนาะ อ๋ออ๋อ โอเคโอเคครับ ส่วนวันนี้ก็ บรรยากาศฝนลินนะครับ ฝนลิน ตรงนี้ใครก็มีที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ ฝากรถก็ คืนวันหนึ่งก็ร้อยหนึ่งครับวันละร้อยละร้อยนะครับไปกี่วันก็นับไปครับเราก็ ใครจะเหมารถตู้ก็ได้หรือจะนั่งรถเมล์ไปก็ได้ครับแต่วันนี้เรา อยาก adventure หน่อยเราก็จะนั่งรถ เราก็จะนั่งรถเมล์ไปนะครับวันนี้เราจะไปแบบ adventure โอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน
เมื่อวานนี้ก็ร่วงทั้งวันเลยหนูก็เก็บทั้งวันเลย
แล้ว เอกสารผมได้แล้วเหรอ
ครับ
ฮะ ซื้อตั๋วรถเมล์ครับ กำลังจะไปเที่ยวกันแล้ว เราไปทำธุรกิจ
ไปทำธุรกิจ
ไปดูธุรกิจ
ใช่ไปธุรกิจเอ้ยไปไปทำธุรกิจไม่ใช่ไปดูธุรกิจไปดูนี่คือมีแล้ว
ไป อ๋อไป ไปดีลธุรกิจครับ นี่เราก็ซื้อ เราจะไป adventure กันนะครับ โดยรถเมล์นะครับวันนี้ กินกาแฟไหม
อ๋อ
กาแฟ เดี๋ยวน่าจะดีนะ เดี๋ยวเรากินกาแฟไม่มีเหรียญสิบไหม
เรียนเดี่ยวค่ะเจนจ้ะ
เอาล่ะ โอ้ นี่ออกตอนกี่โมงครับเนี่ย
รถออกจากโมงจ้ะ
ก็ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ออกแล้วนะครับ
ประมาณสิบนาที
อ๋อโอเคได้ กินกาแฟพอดี โอเคครับ
แล้วก็สตาร์ทแล้วค่อย
เดี๋ยวก็นั่งรอก่อนก็ได้ครับ นี่นี่มีกี่บาท มีห้าบาท
ห้าบาท
<coughs> จะกินจะกินกาแฟก็ไม่มีไม่ได้กินแล้ว
วาสนา
เดี๋ยวกินกาแฟแป๊บครับ ทีนี้เราจะกินกาแฟนะครับ เอสเปรสโซ่ หยอดลงไปก่อนครับ เดี๋ยวเราดูว่าเป็นไง
ไม่มี
คาปูชิโน่มีนะ เดี๋ยวเรากดดู
ไม่มี
มีแก้วออกมาด้วยครับ แล้วก็รอครับ ได้แล้วครับกาแฟเราสำหรับเช้านี้ เอาเลย มันมันมี คาปูชิโน่